จากที่ทางทนายพี่แอ๊กได้พูดมาว่ามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายฉบับครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันมีบางฉบับที่เกี่ยวข้องกับโทษอาญา
ค่ะ
อยากจะให้พี่แอ๊กลองยกตัวอย่างครับว่าที่ผิดกันบ่อยๆเลยเนี่ยแล้วมีโทษอาญาด้วยนั่นคืออะไรครับ
อย่างเช่นตัวพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นคนต่างด้าว หรือถ้าตัวเป็นตัวพระราชบัญญัติโรงแรมนะคะ ก็จะมีโทษปรับ ซึ่งโทษปรับค่อนข้างแพง เป็น สองหมื่น บาทต่อกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เช่าให้เช่าหนึ่งวันก็หนึ่งกรรมละ ให้เช่าสองวันก็สองกรรม มูลค่าของค่าปรับเนี่ยมันก็จะสูงมากนะคะ อาจจะต้องขายทรัพย์สินไปจ่ายค่าปรับกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ถูกต้องนะคะ ซึ่ง Airbnb มันมีวิธีการทางออกที่จะทำในประเทศไทยได้หลายรูปแบบนะคะ ก็มาว่ากันนะคะว่าจะทำยังไงได้บ้าง การทำ Airbnb เนี่ยนะคะ มันทำได้หลายแบบนะคะ ทำแบบลองผิดลองถูก ทำแบบปังนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัวควบคุมสิทธิและหน้าที่ของเราที่จะทำให้ถูกต้องแล้วก็ทำให้มันดีนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนช่วงเช้านะคะ เรามาเจอกันในคลาส เพื่อที่จะได้ทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม และทำให้เราตามฝันของเราได้ เจอกันค่ะ